ขอบคุณมากครับ
บอกคนอื่นอย่าไปเกรงตัวเองอะเกรงจนมือสั่นเลยนะ
เอออ่ะน้องปอ
ห้าม
ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่อุ้มครับ
เด็ดขาด
ขอให้ผลงานนี้เป็นผลงานที่พี่อุ้มทำแล้วรู้สึกมีความสุขกับมันมากที่สุดนะครับสู้ๆครับ
ห้ามเล่น ใช่ห้ามเล่นเด็ดขาดตีนะจะบอกให้
ขอบคุณค่ะน้องปอง
อ่า มีกำลังใจแล้วคนสุดท้ายของเราในกลุ่มเพชรสีเขียว
ไม่จับไม่จับนะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ไม่จับนะ
หายใจลึกๆแล้วสู้กับมัน
ตีนะนี่ต้องตีแล้วนะ
เอออ่ะ มาพบกับน้องอุ้มอนัญญาในบทเพลงเคียวเกี่ยวใจ
เอาเลยแล้วเรามาร้องเพลง
ด้วยบรรยากาศการแข่งขันที่ดุเดือดกับสามร้อยคะแนนเต็มถึงสอง
ยืนเลยยืนเลยมาร้องเพลงแล้วนะ
คนทำให้ไม่มีพื้นที่ให้ความผิดพลาดครับ จึงเกิดเป็นแรงกดดันที่ทำให้ตัวเธอคนนี้ต้องทลายกำแพงไปให้ได้
เร็วร้องเพลงแล้ว อู้
เธอจะสามารถทำได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยเธอกันเลยครับ
อุ้ย ไม่รู้ด้วยนะ ไม่รู้ด้วยนะจะบอกให้ไม่รู้ ไม่รู้ด้วยนะ อ้าวไม่รู้ไม่จับไม่จับ ไม่รู้ไม่จับ ไม่ ไม่ ไม่ให้จับ เอาเอาเอาละสิ เอาละสิ ร้องเพลงแล้วร้องเพลงแล้ว ร้องเพลงแล้วเร็วเร็ว
<laughs>